ชัชชาติปรับปรุงทางเท้าแนวใหม่ยางมะตอยพรุนระบายน้ำดีแก้พื้นที่แคบรอบต้นไม้ ชัชชาติปรับปรุงทางเท้าแนวใหม่ยางมะตอยพรุนระบายน้ำดีแก้พื้นที่แคบรอบต้นไม้นำร่องแล้วที่อินทามระสะพานควายตั้งเป้าปีนี้ 200 กิโลเมตร กรุงเทพมหานครปรับปรุงทางเท้าวันนี้ 7 กันยายน 2566 นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรวมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สำรวจทางเท้าเส้นทางซอยอินทามระ 14 ถึงแยกสะพานควายเขตพญาไทเพื่อทดสอบการใช้พอรัสแอสฟัลต์ปูบริเวณโคนต้นไม้การปรับปรุงทางเท้าทั้งเส้นด้วย Universal Design และการปรับภูมิทัศน์นำสายสื่อสารลงดิน นายชัชชาติกล่าวว่ากรุงเทพมหานครอยู่ระหว่างปรับปรุงทางเท้าใน 17 เส้นทางโดยในปีนี้จะดำเนินการประมาณ 200 กิโลเมตรสิ่งที่สำคัญคือต้นไม้บนทางเท้าต้องสามารถรดน้ำได้และหายใจได้ซึ่งจากการไปดูงานที่เมืองฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่ามีการใช้ยางมะตอยพอรัสแอสฟัลต์ปูบนทางเท้าก่อนใช้กระเบื้องปูทับเพื่อให้น้ำสามารถซึมลงไปได้และยังสามารถช่วยเมืองในกรณีระบายน้ำจากถนนได้ด้วยเนื่องจากพอรัสแอสฟัลต์เป็นแอสฟัลต์ประเภทที่มีรูพรุนมีคุณสมบัติเด่นในการระบายน้ำในแนวดิ่งทำให้รากต้นไม้สามารถระบายอากาศและรับการรดน้ำได้ดีและช่วยเพิ่มพื้นที่ทางเท้าได้บางส่วนซึ่งก่อนจะเทต้องมีการปรับปรุงดินและใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อยจากนั้นใส่ทรายใส่กรวดก่อนดำเนินการเทยางมะตอยทำให้น้ำลงไปที่รากต้นไม้ได้เต็มที่ 100% ผู้ว่ากล่าวอีกว่าจากการตรวจสอบพอรัสแอสฟัลต์ที่ใช้เทบริเวณโคนต้นไม้เส้นทางซอยอินทามระ 14 ถึงแยกสะพานควายตามโครงการนำร่องการใช้พอรัสแอสฟัลต์ทดแทนการปูอิฐบล็อกเพื่อขยายพื้นที่ทางเท้าซึ่งภาพรวมก็เรียบเสมอกับทางเดินเท้าดีและน้ำสามารถไหลผ่านได้ดี วิธีนี้เมื่อมีการซ่อมแซมปรับปรุงทางเท้าก็จะทำให้แก้ไขได้ง่ายและรวดเร็ว ซึ่งการสร้างทางเท้าในรูปแบบนี้ได้มีการสร้างท่อสายสื่อสารใต้ดินไว้รองรับผู้ประกอบการสาธารณูปโภคและรองรับการขยายท่อประปาในอนาคตอีกด้วยลดปัญหาการขุดก่อสร้างทางเท้าซ้ำซากซึ่งจะดำเนินการแล้วเสร็จภายใน 2 เดือนโดยประชาชนตลอดเส้นทางชื่นชมว่าสามารถก่อสร้างได้รวดเร็วนอกจากนี้เพื่อให้ถนนในกรุงเทพเดินได้สะดวกขึ้นแก้ปัญหาการจราจรและสามารถเชื่อมต่อกับการเดินทางเช่นรถไฟฟ้าและระบบบอฟีเดอร์ในอนาคตจะปรับเปลี่ยนทางเดินเท้าให้เป็น covered walkway ซึ่งมีหลังคาคลุมตลอดเส้นทางซึ่งในขณะนี้มีการดำเนินการแล้ว ที่บริเวณโรงเรียนหอวัง อย่างไรก็ตามนายชัชชาติระบุว่าสิ่งที่ต้องขอความร่วมมือเรื่องของหาบเร่แผงลอยต้องไม่กลับมาขายบนทางเท้าที่ห้ามขายรวมถึงรถจักรยานยนต์ห้ามขับขี่บนทางเท้าซึ่งเส้นทางในวันนี้มีร้านซ่อมรถจักรยานยนต์จำนวนมาก ก็ได้ขอความร่วมมือให้ประชาสัมพันธ์บอกลูกค้าว่าอย่าขับขี่บนทางเท้าเพื่อนำรถขึ้นมาซ่อม แต่ให้ใช้วิธีจูงรถจักรยานยนต์ขึ้นมาซ่อมแทนเนื่องจากน้ำหนักของรถจักรยานยนต์ส่งผลต่อความเสียหายของกระเบื้องทางเท้าอีกทั้งเกิดอันตรายแก่ประชาชนคนเดินเท้าและยังผิดกฎหมายอีกด้วย ด้านนายวิษณุทรัพย์สมพลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวเสริมว่าในอนาคตการก่อสร้างหรือซ่อมแซมทางเท้าในกรุงเทพจะใช้รูปแบบดังกล่าว คือ รูปแบบที่ 1 คือเทคอนกรีตและเสริมตะแกรงเหล็กไวเมตร 10 เซนติเมตรแล้วปูกระเบื้องทับ รูปแบบที่ 2 คือการลาดยางมะตอยทั้งหมดแล้วค่อยปูกระเบื้องทับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับบริบทการซ่อมแซมก่อสร้างทางเท้าแต่ละเส้นทาง ซึ่งต้องวิเคราะห์จากวิธีการที่ใช้งบประมาณให้ประหยัดที่สุดแต่ได้จำนวนระยะทางมากที่สุด นอกจากนี้ทางเท้าที่ปรับปรุงใหม่จะปรับปรุงเป็นแบบ Universal Design คือให้เหมาะกับคนทุกประเภททุกวัยรวมถึงผู้พิการ ซึ่งสำนักการโยธากรุงเทพมหานครพยายามปรับปรุงมาตรฐานในการทำทางเท้าใหม่ให้เป็นตามมาตรฐานโลกในปัจจุบันเพื่อนำมาปรับใช้ให้เป็นลักษณะนี้ทั้งกรุงเทพในอนาคต ทั้งนี้ประโยชน์ของการใช้ยางมะตอยพรุน Porous Asphalt Porous Asphalt บริเวณโคนต้นไม้ คือ 1. แก้ปัญหาทางเท้าแคบช่วงต้นไม้ 2. แก้ปัญหารากต้นไม้ดันกระเบื้องทางเท้า 3. แก้ปัญหาน้ำขังบนทางเท้าช่วงฝนตก โดยแนวทางพัฒนาการใช้งานต่อไปจะจัดทำพื้นที่ทดลองใช้งานเช่นรอบต้นไม้บริเวณศาลาว่าการกรุงเทพมหานครและถนนต่างๆ พร้อมทั้งทำการฝึกอบรมให้เจ้าหน้าที่ผู้รับเหมาเข้าใจและสามารถนำไปปฏิบัติได้ถูกต้องรวมถึงการจัดทำมาตรฐานการใช้งานยางมะตอยพรุนระหว่างสำนักการโยธาและสำนักงานสวนสาธารณะรวมกับผู้ผลิตยางมะตอยพรุนและองค์กรวิชาชีพที่เกี่ยวข้องเช่นสมาคมภูมิสถาปนิกประเทศไทยอีกด้วย